ยังไง
มึงไม่มึงผิดแล้ว มึงต้องเหยียบนี่เลย
โอ้
พุ่มกับคิวบู
เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
เอาจริงเว้ย โอ้โห
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
หมด วันนี้เป็นนักฆ่า
โอ้ยตายแล้ววันนี้
โอ้โห ตึงหน่อย
วันนี้นักฆ่า
โอ้โห นักฆ่า
ยืดตัวขึ้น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  ยกแขนขึ้นยกแขนขึ้นยอมหรือไม่ยอมสู้สู้
เดี๋ยวกูจะไปถ่ายเนี่ยของ ละครกูหน่อย
ไปไปไป